อ้าวโอเคนะครับ พบกับพี่โนบิตะคุงนะครับ จากช่อง YouTube Channel isuzu by พี่โนบิตะ วันนี้วันที่เรามาเจอกันนะครับ ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ สิบหก พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้มีลุ้นแค่บ่ายสามเนี่ย บ่ายสามบ่ายสี่โมงเนี่ยเพื่อนๆ เออเออ ใครซื้อลอตเตอรี่ไปเนี่ย จะถูก โดนกิน หรือจะถูก รางวัลกันแน่ อันนี้พี่โนบิตะบอกไม่ได้นะครับ เงินเกลี้ยงกระเป๋าแล้ว เมื่อเช้านี้เพิ่งซื้อ Samsung Galaxy เอส หก ไปให้พ่อใหญ่รถเมล์เขา <laughs> ก็จะมีคิวส่งไม่รู้ว่ากี่โมงแหละนะ ต้องรอดูพ่อใหญ่เขาจะโทรมานะครับอ่ะวันนี้พี่โนบิตะจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูรถอีกหนึ่งรุ่น ที่บอกตรงว่าขายดีมากๆ แล้วก็ ไม่ดูไม่ได้แล้วนะครับ รุ่นนี้เนี่ย ขวัญใจ กลุ่มวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ กลุ่มรถครอบครัว นะครับอ้าว เชิญเลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เอาโอเคนะครับ ก็จะเป็นเจ้าคันนี้นะครับ ที่พี่โนบิตะจะถ่ายให้ดูกันนะครับ ก็จะเป็นคิวของ isuzu D-Max สองพันยี่สิบสอง รุ่น Space Cab เกรด หนึ่งจุดเก้า S เกียร์ธรรมดานะครับ ราคาเกือบชนกับตัวนี้ครับ อ่า ถ้าเพิ่มเงินอีก เก้าพัน บาทจากตัวนั้นนะครับ เราก็จะได้ตัว Spark หนึ่งจุดเก้า S เกียร์ออโต้ไปครองนะครับ อ่า ทีนี้ ถ้าตัวนี้นะครับ หกแสนหนึ่งหมื่น บาทถ้วน และถ้าบวกค่าสีล่ะครับ ก็จะเป็น หกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนั่นเองนะครับ เป็นสีเมทัลลิกนะครับ ตัวนี้เป็นสีขาวนะครับ พระบิดาสีขาวอีกแล้ว <laughs> เอาโอเค เดี๋ยวพี่โนบิตะจะพาเพื่อนไปดูพระบิดาคันนี้กันนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ อากาศวันนี้นะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ โอ้ยอย่าตกเลย แดดออกเถอะ <laughs> มาตกอะไรเอาตอนนี้เนาะ ไปไปดูกันเลยครับ ในตอนที่หนึ่งเลยครับ เพราะว่า ถ้าฝนไม่ตกพี่โนบิตะก็จะมีธุระต้องไปนะครับ ไปเลยครับไป ด้านบนนะครับก็จะเป็นเสาอากาศทรงสั้นครับเสาอากาศแบบมาตรฐานปรับพับถอดออกได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นแผ่นข้อมูล Eco Sticker ที่บ่งบอกข้อมูลสำคัญนะครับ มาตรฐานปกป้องผู้โดยสาร มาตรฐานระบบความปลอดภัยนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับพวกเครื่องยนต์และระบบเกียร์ต่างๆนะครับ อุปกรณ์ที่ติดตั้งมาให้ครับว่ามีอะไรมาให้บ้างนะครับ พวกอัตรา การสิ้นเปลืองนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองต่างๆ สภาวะรวมนอกเมืองในเมืองนะครับ เพื่อนๆสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เพื่อไปเว็บไซต์ของ Eco Sticker ได้นะครับ นะ หรือเพื่อนๆสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ของตัวรถได้จากแคตตาล็อกนะครับ หรือ ไปที่เว็บไซต์ตีเพชร isuzu ได้นะครับ เข้าเว็บเลย ทุกวันนี้มันรวดเร็วทันใจนะครับ ต่อมานะครับ กระจกบังลมหน้าก็จะเป็นแบบอัดซ้อนนิรภัยนะครับ ช่วยเก็บเสียงรบกวนไม่ให้เข้าภายในห้องโดยสารทำให้รู้สึกได้ถึงความเงียบนะครับ ถัดมานะครับ ตัวใบปัดน้ำฝนก็จะเป็นแบบปรับความเร็วได้นะครับ สามารถยกขึ้นแบบนี้ได้เลยนะครับ ยกขึ้นเพื่อทำความสะอาดได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ การออกแบบบริเวณฝากระโปรงหน้านะครับ ก็จะเป็นไปตามสมัยนิยมนะครับ ก็มีการ ยกสันให้สูงขึ้นนะครับ ช่วยในเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์นะครับ ดีไซน์หนักแน่นลู่ลมนะครับ ลดแรงต้านของลม นะครับ ช่วยประหยัดน้ำมัน รับกับตัวโป่งซุ้มล้อด้านข้างตัวรถนะครับ ถัดมานะครับชุดไฟหน้านะครับ ตัวชุดไฟหน้าก็จะเป็นแบบ multi-reflector หรือไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับ ไฟหน้าตาเพชรนั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ไฟใหญ่นะครับ ไฟใหญ่ เป็นไฟสูงไฟต่ำอยู่ในหลอดเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟหรี่นะครับ ไฟหรี่ ตัวไฟหน้านะครับก็ปรับสูงกับปรับต่ำได้แค่นั้นนะครับ ไม่สามารถปรับระดับได้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น ช่องสำหรับติดตั้งชุดไฟตัดหมอกนะครับ สามารถเสริมแบบฮาโลเจนก็ได้นะครับ ก็จะดูลงตัวไปเลยนะครับ สำหรับชุดไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะเป็นหลอดสีส้ม แสงสีเหลืองอำพันนะครับ ถัดมากันชนหน้านะครับ ก็จะเป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรถดูกลมกลืนนะครับ ให้ความสวยงามดูลู่ลมลดแรงปะทะของลมนะครับ ตามหลักแอโรไดนามิก สามารถเสริมชุดสเกิร์ตนะครับของ S Sporty ได้นะครับ แต่ถ้าเรา อยากให้สวยและลงตัวกว่านี้ เราก็เอาของตัว X Series ได้นะครับ อ่าฮะ แล้วก็ ด้านล่างนะครับก็จะเป็น แผงกันลมนะครับ ไม่ให้ โคลนนะครับเข้าไป เปรอะเปื้อนนะครับ แล้วก็ ไม่ให้ลมเข้าไปรบกวนการทำงานของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับกระจังหน้านะ ตัวกระจังหน้าก็จะเป็นแบบ Double Dimension นะครับ สีดำเงานะครับ ตัดด้วยสีเทาพร้อมโลโก้ isuzu ขนาดใหญ่นะครับ เพื่อเพิ่มความลงตัวมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีการเสริมด้วย Kevlar นะครับ บริเวณช่องดักลมด้านล่างนะครับ แล้วก็บริเวณกระจังหน้า เพื่อเพิ่มความลงตัวนะครับ ดูสปอร์ตกับตัวรถนะครับ ต่อมานะครับเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ Double Overhead Camshaft สี่สูบแถวเรียงนะครับ สิบหก วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำพร้อม วี จี เอส Turbo นะครับ แบบ Zero Gap ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ กิโลวัตต์ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด แต่รุ่นที่พี่โนบิตะนำเสนอจะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ขนาด ความจุกระบอกสูบ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ซีซี นะครับ หรือ หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ มีค่า ซี โอ ทู ต่ำสุดในรถระดับเดียวกันนะครับ แล้วก็ ค่า ภาษีนะครับ ก็จะถูกกว่าเครื่อง สามพัน อยู่มากพอสมควรเลยนะครับ ถัดมานะครับ ระบบกันสะเทือนหน้าก็จะเป็นแบบ coil spring นะครับ พร้อมโช้คอัพแก๊สแบบ double wishbone มาพร้อมกับเหล็กกันโคลงนะครับ ที่ช่วยลดอาการโยนตัวของตัวรถ นะครับ พร้อมกับการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์เยื้องหลังเพลาหน้าแบบ semi midship กระจายน้ำหนักได้สมดุลกับตัวรถนะครับ รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดเพียง หกจุดหนึ่ง เมตรนะครับทำให้เราเลี้ยวรถได้ง่ายดายและคล่องตัวนะครับ ต่อมานะครับ แชสซีนะครับก็ผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยีเหล็กกล้า Ultra High Tensile นะครับ รับน้ำหนักได้ถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขึ้นรูปแบบ Reinforced มาพร้อมกับ การเพิ่มคานตัดขวางนะครับ Cross Member ที่ช่วยลดอาการโยนตัวของตัวรถ และลดอาการบิดตัวด้วย Cross Section นะครับ รองรับแรงฉุดลากและแรงบรรทุกหนักนะครับ เหนียวและทนทานกว่าเหล็กปกตินะครับ ต่อมานะครับยางนะครับ ยางติดรถก็รัดด้วยเบอร์ สองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า ซี นะครับ ครอบทับด้วยล้อกระทะเหล็กขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ หน้ากว้าง สิบห้า นิ้วตัวนี้นะครับ สามารถเสริม แม็กซิ่ง นะครับ แม็ก X Series นะครับ แม็ก เก แซด แม็ก แอล ดี เอ เข้าไปก็ได้นะครับ ระบบเบรกหน้านะครับ ก็จะเป็นดิสเบรกแบบมีครีบระบายความร้อน พร้อมด้วยคาลิปเปอร์ แบบลูกสูบคู่นะครับ ผสานการทำงานของ เอ บี เอส อี บี ดี และ วี เอ นะครับ ทำให้เราหยุดรถได้ ทันใจนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นตัวแผงกันโคลนมาให้นะครับเนี่ย ถัดมานะครับ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวด้านข้างตัวรถนะครับ โคมสีขาว หลอดสีส้ม แสงสีเหลืองอำพันนะครับ พร้อมโลโก้ Space Cab สีเทานะครับ ดูลงตัวมากขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ กระจกมองข้างก็จะเป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรถนะครับ ปรับองศามุมมองด้วยระบบไฟฟ้า สามารถพับด้วยมือแบบนี้นะครับ เวลาเราจอดรถในซอกในซอยนะครับ ป้องกันไม่ให้รถคันอื่นนะครับ เฉี่ยวกระจกมองข้างเรานะครับ ที่เป็น ดอทดอทตรงนี้ก็จะเป็นครีบช่วยการทรงตัวนะครับ ครับ ตัวกระจกนะครับก็จะเป็นแบบมุมกว้างนะครับ ช่วยลดจุดบอดเวลาขับขี่ได้นะครับ ต่อมานะครับ มือเปิดประตูก็จะเป็นวัสดุสีดำนะครับ ออกแบบให้มีความแข็งแรงนะครับ เปิดปิดง่ายครับนะครับ แข็งแรงจริงๆนะครับ ที่บริเวณเสา B นะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ถ้าเป็นตัว Speed X Series นะครับ X Series สองประตูเนี่ยเขาก็จะมี B Pillar ตกแต่งด้วย Blackout Film นะครับ ต่อมานะครับชุดไฟเบรกนะครับ ก็จะเป็นไฟเบรกตัวที่สามแบบหลอด แอล อี ดี นะครับ ที่ให้รถข้างหลังเห็นชัดเจนได้จากระยะไกลนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยนั่นเอง ต่อมานะครับ โครงสร้างห้องโดยสารและโครงสร้างกระบะนะครับ เป็นแบบเหล็กกล้า Ultra High Tensile เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งและดูดซับแรงกระแทกนะครับ ปกป้องขั้นสูงสุดด้วยประตูเสริมคานเหล็กนิรภัยเพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะครับ ลดโอกาสบาดเจ็บทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารนะครับ ต่อมานะครับ ระบบกันสะเทือนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นแหนบยาวแบบ long span นะครับ ผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยี ดับเบิลยู เอส เอส พี นะครับ ก็จะเป็นแหนบใต้เพลานะครับ แหนบสามแผ่นนะครับ ทนทานกว่าแหนบปกติ มาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สนะครับ ระบบเบรกหลังนะครับ ก็จะเป็นดรัมเบรกแบบ leading trailing ครับ ต่อมานะครับ ชุดไฟท้ายนะครับ ตัวไฟท้ายก็จะเป็นแบบมาตรฐานนะครับโคมสีแดงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟหรี่ไฟเบรก ตัวนี้ไฟเลี้ยว ด้านล่างไฟถอยหลังนะครับ ก็จะมีครีบช่วยการทรงตัวมาให้นะครับ แต่ก็มีคนไปเสริมใส่ แอล อี ดี เยอะแยะพอสมควรนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ จะยังไม่มีตัวกันชนหลังมาให้นะครับ เพื่อนๆสามารถติดตั้งได้นะครับ จะใส่แบบโครเมียม หรือจะเอาจากโรงงานเลยก็ได้นะครับ ของตัว แอล ดี เอ นะครับ ก็จะดูตัดกันกับสีตัวรถนะครับ ถ้ากันชนสีขาวก็ใส่กับรถสีขาว ถ้าสีบรอนซ์เงินก็ใส่กับสีบรอนซ์เงินอย่างเงี้ยนะครับ ใส่ได้ครับ เพิ่มเติมได้ส่วนนี้นะครับ ต่อมานะครับ โลโก้ต่างๆนะครับ ก็จะเป็นสติกเกอร์ทั้งหมดเลยนะครับ ตัว ดี ดี ไอ ก็บอกบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ Common Rail Direct Injection นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ มือเปิดประตูท้ายนะครับ หรือฝาท้ายเนี่ย ก็จะเป็นสีดำนะครับ ออกแบบให้เปิดปิดง่ายนะครับ เนี่ย แล้วก็มี built-in spoiler มาให้ด้วยนะครับ ช่วยดักลมนะครับ ลู่ลมนะครับ ก็ทำให้รถไม่สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ดูลงตัวมากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ ยางอะไหล่ติดรถนะครับ ก็จะเป็นล้อกระทะเหล็กขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ ตัวล้อกระทะก็จะเป็นสีดำนะครับ เพื่อนๆก็หาอะไรมาปิดยางอะไหล่ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ใช่แค่ไฟท้ายที่โดนขโมยนะ ยางอะไหล่มันยังเอานะครับ ต้องระวังหน่อยนะครับ ช่วงนี้ ยุคโควิด สิบเก้า โจรก็เยอะอะไรก็หากินง่ายได้ไปหมดครับ มาดูกระบะท้ายกันบ้างนะครับ สำหรับตัวกระบะท้ายนะครับ ก็ออกแบบให้มีขนาดที่ใหญ่และกว้างนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการขนสิ่งของที่หลากหลายนะครับ รับน้ำหนักได้มากนะครับ ผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยีการผลิตแบบ Ultra High Tensile นะครับ ลดโอกาสเกิดสนิมลดอาการบิดตัวนะครับ ตอบรับทุกธุรกิจต่างๆนะครับ ใส่ของได้จุใจจริงๆนะครับ สำหรับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าต่างๆนะครับ พวกแม่ค้าตามตลาดนะครับ พ่อค้าตามตลาดเนี่ยนิยมกันมากนะครับ ในรุ่นนี้ครับ อ้าวโอเคเดี๋ยวพี่โนบิตะจะพาพวกเรานะครับเข้าไปชมภายในห้องโดยสารของรถรุ่นนี้กันนะครับ เชิญเลยครับ มามามานะครับ เริ่มจากตัวนี้นะครับก็จะเป็น ประตูแคปนะครับตัวประตูแคปเนี่ยก็ออกแบบให้มีขนาดที่ ใหญ่และก็กว้างนะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเข้าออกและขนสิ่งของได้หลากหลายนะครับ นะครับหูช้างตรงนี้ก็จะช่วยรับลมภายนอกเข้ามา กรณีเราไม่ต้องการที่จะเปิดระบบปรับอากาศนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเข็มขัดนิรภัยคู่หน้าแบบ ดึงรั้งกลับและผ่อนแรงดึงอัตโนมัตินะครับก็จะเป็นแบบ อี แอล อาร์ ยึดสามจุดนั่นเองนะครับปรับสูงต่ำได้นะครับนี่ครับ นี่นี่ครับ อ่าฮะ ต่อมานะครับมือจับ เปิดปิดประตูแคปตรงนี้นะครับก็ออกแบบให้อยู่ในตำแหน่งที่เปิดปิดง่ายนะครับล็อกสองชั้นแข็งแรงแน่นหนาเปิดได้จากภายในรถ หรือจะเป็น ภายนอกรถ ก็ได้นะครับ แล้วก็มีมือจับช่วยในการปิดประตูแคปนะครับ พร้อมกับมีที่วางขวดน้ำมาให้ตรง ประตูแคปตรงนี้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นกล่องเก็บของนะครับตัวนี้เป็นกล่องเก็บเครื่องมือนะครับและแม่แรงสำหรับใช้ซ่อมรถในกรณีฉุกเฉินนะครับ พรมรองพื้นก็จะเป็นวัสดุ สีดำนะครับทำหน้าที่เป็นวัสดุซับเสียงไปในตัวนะครับแล้วก็มีพนักพิงหลังนะครับมาให้ แล้วก็มีช่องสำหรับติดตั้งเข็มขัดนิรภัย มาให้ด้วยนะครับเนี่ยทำเรื่องที่ขนส่งนะครับ เนี่ยครับ ผมลองพื้น สีดำนะครับแบบนี้นะครับ ก็ต้องดูแลทำความสะอาดหน่อยนะครับตอนนี้จะเป็นกล่องเก็บของนะครับสำหรับใช้เก็บของต่างๆนะครับใช้ซ่อนเงินเมียซ่อนเงินกิ๊กได้หมด <laughs> นะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะยังไม่มีช่องแอร์มาให้เนาะสามารถเพิ่มเติมในส่วนนี้ได้นะครับ ก็จะมีชุดคิดขายนะครับหรือจะเป็น ร้านรับทำก็ได้นะครับข้างนอกนะครับทำได้นะครับต่อมานะครับไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารนะครับก็จะอยู่ตำแหน่งนี้ก็ออกแบบให้อยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานง่ายนะครับอ่ะปิดให้เข้าดีกว่าเดี๋ยวมันหลอดขาดนะครับอ่ะโอเคครับ ด้านหลังเบาะเนี่ยก็ยังไม่มีตัวกระเป๋าจิงโจ้มาให้นะครับเนี่ย ก็จะ เรียบๆนะครับไม่มีกระเป๋ามาให้ ตัว แขวนสัมภาระก็ยังไม่มีนะครับตรงนี้ ก็ตัวประตูแคปนะครับ ก็ออกแบบให้มีความแข็งแรงนะครับ อ่าโอเค นะครับ ก็ภายในห้องโดยสารก็มีการเพิ่มพื้นที่ว่างระหว่างไหล่นะครับ เพิ่มพื้นที่ ระหว่างเหนือศีรษะนะครับ เพิ่มพื้นที่ ระหว่างหัวเข่านะครับ แล้วก็บริเวณที่พักเท้านะครับทำให้รู้สึกได้ถึงความกว้างขวางโอ่อ่านั่งสบายนะครับสำหรับตัวเบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้าทำให้เรานั่งสบายง่ายไม่อึดอัดนะครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยีซับแรงสั่นสะเทือนนะครับ Anti Vibration Elastic Comfort นะครับทำให้เรานั่งสบายไม่อึดอัดลดความเมื่อยล้าแม้เดินทางไกลนะครับสำหรับตัวเบาะนะครับก็มีปีกนะครับทำให้เรา นั่งสบายนะครับเหมาะกับทุกสรีระนะครับ คนตัวใหญ่ตัวอ้วนนะครับ ตัวผอม นะครับ นั่งได้หมดเลยนะครับ นั่งได้สบายสบายนะครับ เนี่ยหัวหมอนก็สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ ถัดมานะครับการตกแต่งนะครับบริเวณแผงข้างประตูนะครับ คิ้วดาบก็จะเป็นสีดำด้านนะครับพร้อมมือเปิดประตูสีดำ ต่อมาก็จะเป็นปุนุ่มนะครับ บริเวณที่พักแขนทำให้ข้อศอกไม่ด้านนะครับ พร้อมกับสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้านะครับ ก็ออกแบบให้อยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานง่ายและสะดวกสบายมากขึ้นนะครับสำหรับ L กับ R ก็เป็นสวิตช์ปรับองศามุมมองกระจกมองข้างนะครับ L ข้างซ้าย R ข้างขวานะครับ นี่ก็เป็นทัชล็อกนะครับ ตัวนี้สวิตช์ล็อกกระจกผู้โดยสารตอนหน้านะครับ ตัวนี้กระจกไฟฟ้าฝั่งผู้ขับขี่นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอัตโนมัติ แล้วก็ตัวนี้กระจกผู้โดยสารตอนหน้านะครับ ที่ประตูคู่หน้านะครับ ก็จะมีที่วางขวดน้ำดื่มขนาดใหญ่ หนึ่งจุดห้า ลิตร พร้อมกับช่องสอดเอกสารมาให้นะครับลำโพงให้มาถึงสองตัวเลยนะต่อมานะครับที่หน้าช่องแอร์ครับก็จะมีที่วางขวดน้ำนะครับวางแก้วน้ำพร้อมแหวนล็อกนะครับ ให้ลมแอร์ทำความเย็นกับเครื่องดื่มที่เรานำมาวางได้นะครับ แนะนำไม่ให้ทำเป็นที่เขี่ยบุหรี่นะครับ นี่ครับ ก็ปิดง่ายครับ ให้มาสองตำแหน่งเลย ฝั่งผู้ขับขี่แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องเก็บเหรียญนะครับ เก็บกุญแจเก็บสมาร์ทการ์ดได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสวิตช์เปิดฝากระโปรงหน้าสวิตช์เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ ด้านล่างสุดนะครับ ก็จะเป็นตัวคลัตช์แป้นเบรกและคันเร่งนะครับ ต่อมานะครับคอนโซลหน้านะครับ ก็จะเป็นวัสดุยูรีเทนนะครับ ก็สามารถที่จะใส่พรมรองพื้นตรงนี้ได้นะครับอ่า พื้นตรงนี้ ถ้า ขยันทำความสะอาดหน่อยก็ใช้แว็กซี่นะครับ ขัดขัดขัดก็จะดูเงาใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ต่อมานะครับ มาตรวัดนะครับ ก็จะเป็นมาตรวัดแบบมาตรฐานนะครับ ก็มาพร้อมกับหน้าจอ Multi Information Display ขนาด สามจุดห้า นิ้วตรงนี้นะครับ จอสีขาวดำนะครับ เนี่ยก็มีเกจความร้อน เกจ ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ จี เอส ไอ นะครับ Genius Sport Shift นะครับ ตำแหน่งเกียร์ธรรมดาเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็มี หน้าปัดบอกความเร็วนะครับ เป็นตัวเลขดิจิตอล ตัว โอ ดี โอ นะครับ นี่ก็เป็นหน้าปัดวัดรอบ ตัวนี้หน้าปัดวัดความเร็วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นก้านปรับตั้งค่านะครับ ตำแหน่งไฟเลี้ยวก็อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ สำหรับพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ Rack and Pinion พร้อม Power ช่วยผ่อนแรงนะครับ แกนพวงมาลัยสามารถยุบตัวได้เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับ ปรับสูงปรับต่ำดึงเข้าดึงออกได้นะครับ เดี๋ยวพี่ไปตักคุมทำให้ดูนะครับ เนี่ย นะครับ ก็จับกระชับนะครับ วัสดุก็ยังไม่มีการหุ้มหนังอะไรมาให้นะครับ ก็เป็นวัสดุยูริเทนนะครับ แบบนี้ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นถาดวางของอเนกประสงค์นะครับ ใส่ของจิปาถะตามที่เราต้องการได้นะครับ ส่วนนี้ ต่อมานะครับ ก็เป็นระบบความบันเทิงนะครับ ก็จะเป็นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม ขนาดหนึ่งดินนะครับ ใส่ ซี ดี ได้หนึ่งแผ่น พร้อมกับช่อง สามจุดห้า แล้วก็ช่อง ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหน้าจอบ่งบอกเวลาแล้วก็คลื่นความถี่วิทยุต่างๆนะครับ นี่ก็เป็นช่องเก็บของด้านล่างนะครับ ต่อมานะครับ ระบบปรับความเย็นนะครับ ก็จะเป็นแบบปรับสามรูปแบบนะครับ เป็นแบบแมนนวลนะครับ ตัวนี้ก็ปรับทิศทางลมนะครับ ตัวนี้ออกใส่หน้า กึ่งกลางนี้ก็คือที่ที่หน้ากับที่เท้าก็คือสองระดับ นะครับ ตอนนี้ก็สองระดับเดียวนะครับ ระดับเดียวก็คือ ออกที่เท้าอย่างเดียวนะครับ ถ้ามีแอร์หลังนะครับ มีแอร์หลังก็ ควรจะใส่ด้วยนะ เห็นคนแปลงแอร์หลังเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ช่วงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสวิตช์ ปรับ ตัวนี้ครับ ปรับความแรงของพัดลมแอร์นะครับ เบอร์สี่คือระดับสูงสุดเลย ต่อมาก็เป็นสวิตช์เปิดปิดน้ำยาแอร์นะครับ ถ้าเปิดแอร์แล้วทำไมได้รับลมแอร์ชืดๆออกมาก็ให้ดูไฟตัวนี้ด้วย ถ้าไฟติดนะครับ ก็คือระบบทำความเย็นทำงานนะครับ ต่อมาก็เป็นสวิตช์ปรับน้ำยาแอร์นะครับ ปรับความเย็นนะครับ ถ้าอยากให้น้ำเย็นก็สุดเลยครับ เอาให้เต็มเหนียวไปเลย ต่อมาก็เป็น power outlet นะครับ ขนาด สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ เสียบต่อที่ชาร์จในรถนะครับ กล้องติดรถ อ่า ได้นะครับ ตรงนี้ นี่ก็เป็น passenger airbag นะครับ ไฟบอกบอกแสดงสถานการณ์ทำงานของถุงลมคู่หน้านะครับ ถ้าเวลาติดเครื่องยนต์แล้วนะ ไฟตัวนี้จะติดก็คือเหตุผลในเรื่องของความปลอดภัยแหละนะครับ เพราะว่า กฎหมายใหม่มันออกมาแล้วก็คือให้เราเสริมคาร์ซีทด้วยกรณีมีเด็กอ่อนนะครับ ก็ถ้าไม่เสริมคาร์ซีทเนี่ยโทษปรับนะครับ สองพัน บาท เขาประกาศออกมาแล้วนะครับ ใครมีเด็กอ่อนก็ต้องมีคาร์ซีทด้วยนะครับ อ่าก็เตือนด้วยความหวังดีนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นระบบเกียร์ ตัวระบบเกียร์นี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดเดินหน้านะครับ มาพร้อมกับเกียร์ overdrive สองตำแหน่งที่เกียร์ ห้า และ หก เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบรรทุกหนัก และรองรับแรงฉุดลากที่สูงนะครับ ตอบสนองทุกช่วงความเร็ว ช่วงชักสั้นเข้าเกียร์ง่ายนะครับ พร้อมด้วยเพิ่มความมั่นใจในการเข้าเกียร์ถอยหลังในตำแหน่งที่ถูกต้องและแม่นยำนะครับ ก็มี reverse ring ตัวนี้มาให้สอดนิ้วยกขึ้นก็เป็นการเข้าเกียร์ถอยหลังพร้อมกับสัญญาณเสียงเตือนนะครับ ถ้าปรับมาตรงนี้เป็นเกียร์ว่างปกตินะครับ ตรงนี้เกียร์หนึ่งครับ อันนี้เกียร์สองนะครับ ตรงนี้เกียร์ว่าง โอ้ยพี่โนบิตะก็ไม่เคยเลยที่จะขับรถเกียร์ธรรมดาเพื่อนได้ดูเนี่ย <laughs> นะครับ ไม่เคยเลยนะครับ ต่อมาก็เป็นที่วางแก้วนะครับวางขวดน้ำได้นะครับ แล้วก็มีคอนโซลกลางแบบมีฝาปิดทำเป็นที่พักแขนได้แบบนี้ครับ ตัวนี้ก็ใช้เก็บของเล็กๆน้อยๆของเราครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่เก็บเอกสารนะครับหนังสือเวียนใบแจ้งหนี้นะครับ นี่ก็เป็นเก๊ะสำหรับเก็บพวกสมุดคู่มือสมุดรับประกันได้นะครับ ส่วนนี้ ตัวนี้ก็เป็นม่านบังแดดนะครับม่านบังแดด ตัวนี้ฝั่งผู้ขับขี่จะมีช่องสอดนามบัตรมาให้นะครับ เนี่ยแบบนี้ครับ เนี่ยมือจับนะครับหนึ่งตำแหน่ง ต่อมานะครับ กระจกมองหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับ ปรับลดแสงสะท้อนด้วยมือนะครับ นี่เห็นไหมนะครับ โอเคนะครับมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ ระบบความปลอดภัยนะครับ ก็ถือได้ว่าให้มาครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรกด้วยอิเล็กทรอนิกส์ อี บี ดี ระบบเพิ่มแรงเบรก บี เอ ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยในการเบรก บี โอ เอส สัญญาณไฟกระพริบฉุกเฉินอัตโนมัติ อี เอส เอส Airbag คู่หน้า เข็มขัดยึดนิรภัย สามจุดแปด บี แอล อาร์ พร้อมระบบดึงระดับ และผ่อนแรงดึงอัตโนมัติ ระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยผู้โดยสารคู่หน้า ระบบไฟหน้า Follow Me Home นะครับ นี่ก็คือระบบความปลอดภัยที่ให้มานะครับ โอ้ใครกำลังมองหารถครอบครัว หรือรถทำธุรกิจ ก็จัดได้เลยครับกับคันนี้นะครับพี่โนบิตะก็เชื่อว่าคนทุกคนเนี่ยก็อยากทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับพี่โนบิตะเองก็อยากได้รถไปวิ่งงานเหมือนกัน <laughs> แต่ใจยังไม่ถึงนะสิไปขับขี่ก็ยังไม่มีเลย เพิ่งจะทำของมอเตอร์ไซค์เนี่ยอยากได้ตัว S Auto มากกว่าครับ เพราะว่าขับสบายไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับอ้าวโอเคนะครับหากมีข้อติชมหรือข้อเสนอแนะใดๆนะครับ หรือสอบถามเกี่ยวกับรถก็ ติดต่อพี่โนบิตะมาได้ตลอดเลยนะครับใจดีครับไม่จิกกัดนะครับ ก็พี่โนบิตะขอกราบงามๆครับ ให้ยอดวิวถึงล้าน ให้ยอด sub ถึงหมื่นช่วยกันไปครับเออพี่โนบิตะก็ยินดีให้คำปรึกษาทุกคนนะครับ ถ้ามีอะไรก็โทรมาเลยครับเบอร์พี่ก็อยู่ต้นคลิปนะครับอ่าพี่โนบิตะก็จะให้คุยกับเซลล์นะครับอ่ะโอเค ขอตัวซาโยนาระแล้วครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ